สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafanจะพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า อยู่หลังสวนคือเก่าค่ะ สวนหลังบ้าน เบิ่งแดดนี่ค่ะ เบิ่งเอื้อยนภานั่งตากแดด คลิปนี้ก็บอกว่า นั่งตากแดดค่ะ และตากลม ลมก็พันพัด ม่วนมามื้อนี้โอ้ยสวรรค์ลมพัด เบิ่งดอกไม้มึงดอกไม้หลังหลังเหียนหลังอันหลังหลังเอยตากแดดค่ะ เพราะว่าแดดออก จักหน่อยเพิ่นก็ไปนี่มานั่งตากแดดนี่ก็สไตล์เอยก็เงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ นี่ เงยหน้าขึ้นหน่อยนึงโอ้ยแสงแดดเนาะมันถูกอันนานี่หั่นลมเย็นๆซะค่ะ เอาวันนี้นะคุยเรื่องแต่กันเนาะคิดเรื่องคุยกันแม่ค่ะอ้ายเบิ่งลมนะคะเอาจับกล้องก่อนกล้องเขวเลยลมแฮงท้องฟ้าก็เป็นสีครามสีขาวสะแม่นพันงามจ้ะเว้าเรื่องอันเมฆแล้วก็สมัยยังน้อยเนาะค่ะเนาะสมัยยังเป็นอันรุ่นอ้อๆนี่นอนเบิ่งอันลกผมงอกเฮอผู้เฒ่าอะค่ะเฮอแม่อุ๊ยลกผมงอกเฮอแม่อุ๊ยลกเฮอแด่มันคันเพิ่นว่าหั่นก็ดึงผมงอกเฮอค่ะเอาแหนบดึงผมงอกแล้วก็เหลียวเบิ่งท้องฟ้าลางเทื่อมันก็บอกว่าตุ๊กตาตัวเบิ่งทางบนพู้นน่ะเหลียวเบิ่งก็เป็นรูปติลาลางเทื่อเพิ่นถามก้อนเมฆเนาะค่ะเนาะมันอันลอยมาผสมกันแล้วมันก็เป็นรูปเนาะลางเรื่องลางเทื่อก็เป็นรูปมังกรลางเทื่อก็เป็นรูปอันช้างรูปม้าเนาะค่ะเนาะเป็นรูปหั้นรูปนี้เราก็เบิ่งไปลางเทื่อความอันที่เราอัน innocent เนาะค่ะเนาะเหลียวเบิ่งแล้วโอ๊ยงามตาเป็นรูปมังกรบินก็มีค่ะลางเทื่อหั้นเอื้อยก็ได้แม่อุ๊ยเอื้อยนี่ก็ชอบเพ้อเบิ่งเด้เบิ่งท้องฟ้านี่ล่ะว่าเบิ่งท้องฟ้าดูอีหล่าเนี่ยเบิ่งแล้วค่ะเบิ่งแล้วเป็นรูปเต๋อตัวว่ามันเป็นรูปเต๋อเพิ่นถามเรารูปก็เป็นเสือตังกูด <laughs> เป็นช้างเป็นม้าค่ะแล้วก็คุยล่ะค่ะลางเทื่อก็คำว่าเป็นรูปหั้นรูปนี้ลางเทื่อมันก็มีนิทานมันก็เล่าให้ฟังเด้อค่ะเล่านิทานให้ฟังความที่ว่าอันหลานลกอันผมงอกแล้วก็เหลียวเบิ่งท้องฟ้ามันเป็นรูปเต๋อมันก็เล่าเรื่องหั้นให้เบิ่งให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คิดไปคิดมานี่ก็ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เข้าใจทำเนาะค่ะเนาะ ให้เราทำงานนำแม่นบ่ แล้วก็เราเบิ่งท้องฟ้า เออ เมฆเป็นสีหั้น ก้อนหั้นมันเป็นอันรูปหั้นรูปนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ แม่อุ๊ยเอื้อยตุ๊กตานี่ ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วดอก ก็มีเรื่องเล่าให้ฟัง ฟังเลยค่ะเด็กน้อยก็ได้ เขามาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ฟัง ลางเทื่อก็เถียงซ้ำว่า อ้า บ่แม่น ลางเทื่อหั้น อ๊ะ สร้างว่าแท้ยายว่ะ แม่อุ๊ยอะ เพิ่นก็เล่าให้ฟังเด้อค่ะ ม่วนค่ะ เอื้อยก็ถ้าเบิ่งเหลียวขึ้นท้องฟ้านี่เอื้อยสิฮอด คิดฮอดเพิ่นอยู่ อ้อ มันเป็นรูปตัวน้อว่ะ หั้นเดะซั้นแดดก็บดแล้วหั้นแหนะ แดดก็เหี่ยแล้วค่ะนี่หั้นแหนะ แป๊บเดียวนี่ แดดเหี่ยแล้วจักหน่อยก็มีลมมาแล้วค่ะนี่ลมพัดมาแล้ว วื้อๆๆๆมาแล้วลม จักหน่อยค่ำฝนก็บ่มีแล้วค่ะ ฝนเหี่ยแล้วนี่ จักหน่อยก็แดดมาอีกแหละค่ะ มันก็เป็นอากาศอันแบบนี้ดอกครึ้มๆแล้วมันก็สว่างค่ะ ลมเย็นๆล่ะค่ะ เอื้อยก็เว้าเรื่องพับผ้าเนาะค่ะ พับผ้าก็อีกส่วนหนึ่งเอื้อยก็หอบลงมาข้างล่างว่าน่ะไปพับต่อเด้อค่ะ แต่ว่าเห็นมันอากาศดี เอื้อยเลยมานั่งคุยกันกับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาดื้ออันกินกาแฟดำสองแก้วค่ะ แฟนน่ะพันรินมาเฮอ แก้วแรกหั้นกินนำกันอยู่ แก้วที่สองนี่เพิ่นเลยรินมาเฮอ มันอยู่นำอันโถกาแฟ ก็เลยผู้ละแก้วก็เลยหมด ก็ได้ต่างได้คุยกันนำค่ะ ก็สบายๆ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะเนาะ ของการครองเรือนอยู่คนละซีกโลก อันนี้ก็เอื้อยก็ทำทั้งที่ว่ามันเป็นชีวิตอันพื้นฐานของเอื้อยอยู่นี้ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ซี้ค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งกันหลายๆแบบหลายๆสไตล์ คันผู้ใดชอบก็กดติดตามให้เอื้อยนำเด้อค่ะเด้อ มันจั่งมีเป็นเอื้อยก็จั่งมีกำลังใจที่จะทำต่อ ก็ขอบคุณหลายๆที่ว่าอันมาเบิ่งเอื้อยค่ะ มาเบิ่งเอื้อยมาอันเอื้อยตุ๊กตาเว้าภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำ แล้วก็ลางเทื่อก็เว้าภาษาเพิ่นแด่ ภาษาอันภาคกลางนำแด่ ผสมผสานกันเนาะค่ะเนาะ มันก็ได้หลายหลายๆอย่าง เราก็ คำว่าเราอยู่ไกลกันว่าหั้นไป ก็อันนี้ก็มันก็ เอื้อยก็มีความสุขค่ะที่เอื้อยได้ทำ ได้ทำคลิปออก แล้วก็ขอบคุณนั่นพี่ YouTube หลายๆที่เพิ่นให้โอกาสแม่นบ่ ที่เพิ่นโอ ให้โอกาสให้ทุกคนมีโอกาสที่ได้ทำมันสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอื้อยก็ขอบคุณเพิ่นเยอะๆแม่นบ่ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ว่าติดตามเอื้อยมาตลอดค่ะ คันบ่ติดตามมื้อนี้ก็ติดตามมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้อง มันก็ต้องมีมื้อใหม่มาเรื่อยๆแม่นบ่ อันนี้มันเป็นอันวัฏจักรของอันของจักรวาลเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งนกฮ้องนกอันบินนกตะเลิหลายอย่างค่ะ ลมพัดแดดออก มีหมดทุกอย่าง หนาวแด่ร้อนแด่เนาะค่ะเนาะ ก็ตามสไตล์แต่ละอันแต่ละถิ่น อันนี้ก็ สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันอยู่หลังสวนค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า